và nhauเอง anh em đó nó bự đẹp cái Thái Khẩu Prema Bo chắc chỉ đẹp làng Thái Khẩu <laughs> Khẩu ơi cả sư phụ miếng gian đây à, đó, Ý, à, à, cái... à, đây là lâu à đó rồi rồi rồi, ừ, đúng 그렇지, là, đúng rồi. Đúng rồi. <laughs> nó bự đẹp vậy đó ông kéo nó รบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิด์ตกุศุสู่คนพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข,ข้าสู่ช่องของพ่อเงาซานเอลพระเจ้าด้วยพ่อ,อแม่พี่น้องในตอนนี้กับพ่ยาวาน้องพี่น้องอยู่ปัปโโ้มปอตอนห้องพี่น้องเลยมาเนี่ยนะนัดพบกันครับทีมงานเบิร์ตกุศุสู่คนเะนาะที่สำคัญกับคับอาจารย์พี่น้องเลยมาเล่าเนาะบ่ายไงกับพี่น้อง ก็คืออ่ายินดีน้ำเพลินเนาะดี่เพลินได้อ่าลูกชายไม่พี่น้องเลยก็เป็นรถคันแรกของบ่าวเล่าเรือว่าอาจารย์ของทีมงานเฮาส์เนี่ยพี่น้องเลยก็คือบ่ะเย้ากับบุเคยลืมบุญคุณเนาะพี่น้องเลยกะมูฟูซอยอ่าทีมงานซอยออกเงินเนาะพี่น้องที่อ่าขาดเรือที่บ่พ่อเนี่ยพี่น้อง บวายาวกับบัวหวงบัวลายน้องเพียงน้องกัดแต่กับเป็นน้ำจิตน้ำใจกับเป็นน้ำพักน้ำแรงที่หามาคือกันเกิดขึ้นมาได้กับอ่านี่แหละพี่น้องเลยจุดเริ่มต้นกับวาบยาวกับผู้จากพอเตียงน้องเเนาะคนแรกคนต่อมากับผู้ที่มันติตังต้งแต้หรือว่าผู้ที่จับใบให้ที่บัป้าบัวถิ่นที่ซัพพอร์ตมาโดยตลอดในคกมเมนอาจารย์ล่าน้องเพียงเนาะ ไม่ลืมบุญคุณเลยพี่น้องเลยเป็นมาโมยา่กับสีอามอบเงินให้เราพี่น้องเนาะเป็นความคิดความใจที่อามาบุญดวงบารายกอ่ามันออกมาจากใจเนาะพี่น้องอยากให้เนาะไปซาซิโนะจังไลยกัไปฮัฟไปส้มแล้วก็ไปถามความรู้สึกของเราจังเล็กจังหน่อยเนาะพี่น้องเลยวันนี้กัเริ่อการนั่งดีที่เราซีเรียสลดเมื่อเฮือนพี่น้องเลย กะยินดีนะเนาะ่ะพี่น้องเนาะกขอขอบุขอบคุณทางากน้องกันเบิดทสู่ทุกคนพี่น้องุากกราบขอโทษและขอยเดพี่น้อง่ได้ก็ใส่ให้อยงเกาเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะอันนี้บ่แม่นบ่แม่นคันนี้เด้พี่น้องเอ้ยพี่เนาะคันนียงเด้บัดนีุมๆเื่ออยู่บัดนีูโอ้ยรับข้าวมันคันาพี่น้องเอ้ยยังอาจารย์ เฮ็ดยังอ่ะนะชงรถอยู่แล้วแบบวงิ่งรถโอ้สบายดีสบายดีอาจารย์ัมาหับลูกชายบ่เอาเลยมาหัลูกชายเเืองามยดีี่น้องเลิกงามยดีเอาออกเคลื่อนเมื่อนี่จากโมงสองโมงหาสิบเก้าสองมงหเก้าแรกๆเจว่าสี่เก้าุมงอะเนาะแต่ว่ามูคูคนหมทันี่น้องเลย เพราะว่า oh, wow. แบบมีหลายคนเดขึ่นมาของเจ้านี่จะไหน่ารถถูกปะ,ะไป <laughs> ไป <laughs> นแม่งมึงิก็ได้เนาะด <laughs> เดี๋ยวอะไร่น้องไงปาตูเกิอบนีกระไซมาแบบว่ามาหับดูไซบ่อดิซิวซิวแต่งตัวบดง้มเนาะเกือบมาบวกกันได้ี่น้องไย ดีใจเนอนได้รับนอได้รับนอนอยู่บ่บ่ได้นอนนะบ่ได้นอนเมื่อคืนรึบ่บ่คืนก็ไปหลินบุญตัวเพื่อนอลไรกับคุณเจ้าอะไกลับมากลับมาฮอดกลับมาบ่นขับรถเนาะไปฝากรถคนอยู่ในแหนเสาวน้อยกลับมากประมาณสิบโมงเหมือนสิบเอ็ดโมงผมปล่อยเมื่อฮอดบ้านก็สิบเอ็ดโมงเสร็จลินตัวรักก็ประมาณสามสิบนาทีเปียงเครื่อบุดี แล้วก็ต right ื ies, ่นแล้วก็อ่าบัดนี้สิไปอาบน้ําอาบน้ําอย่าลืมโทรศัพท์อาบน้ําไปไปตรวจไปนอนเลยๆๆกดว่านอนนี่ก็นอนบ่หลับบ่ยาวเลยนตื่นเรคัแรกเนาะคันแรกคัแรกคัแรกมาขอบของหาด้วยน้ําฝังน้ําแรงพี่น้องเอ้ยโดยเฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ สักป <poisoned. S 2> th <pl ains> ีอันอาจารย์เจ้าเก็บพันธุ่้มาก็ลายกับบวกกับเงินไปหาอยู่ไทยนี่อันนี้แหะนป๊อยังมีเงินเก็บมาแต่ไทยคุณบ่อยนะมีเก็บอยู่ไทยครับแสดงว่าอาจารย์นี่เก็บเงินสุดยอดแล้วดเนาะอ๋อเก็บอ่ามาไทยนําแล้วก็เงิน YouTube แม่พี่น้องเพราะว่าเงน YouTube เฮากับ่ได้รวมหลายเนาะคนก็ว่าเก็บเงิน4-5ปีนี่คือได้น6แสนอ่าะมันบ่แม่นเด้อพี่น้องก็คือบวกกับเงิน เอาหามาแต่ใช้พ่อมเนาะเอาเก็บออมล้อมดิบใบและพี่น้องนะโดยโดยอาจารย์เพิ่มอยากได้เนาะมัเนี่ขาดขาดอะไรแน่าจาไหมเงินนะเงินนะพ่อเลยเบาเตียนมันมอบให้กักสกบแล้วนะครบแล้วพ่อครบพักเลยเปล่านะครบเลยอ้าวเนาะครบแล้วแต่ว่าจะคาน เติมน้ำมึงน้ำมันบัดโดยเพราะว่ากเคาะก่อนใช่นีได้พี่น้องเนาะเคาะก่อนเคาะมันกระเป๋าเลยบ่นี่เาะกระเป๋าบ่ได้แบบอุ่นไว้เลยบ่บ่ได้อุ่นไว้เลยพี่น้องเออคือแบบถักเกิดอีหยังมาก็ก็สิไปหายืมทางใดพี่น้องคือเงินจํานวน30,000นี่คือหมู่คู่ทั้งนั้นพี่น้องที่ว่าเพิ่นซอยมาเนาะทีมงานเนาะทีมงานพี่น้องแบบยอมรับน้ําใจความรู้สึกของอาจารย์เป็นได้ได้ กับทีมงานเนาะแต่วโมจิชของเจ้านะความโมจิชก่อนตอนี้นอ่ะทีทีมงานกับโบเคยป้าเคยถิ่มแล้วก็อาจารย์กับโบเคยป้าเคยถิ่มทีมงานด้วยกันเนาะแล้วก็เดียวว่าดีพี่น้องดีบรสุขุมทุกคนนั่นแหละเนาะยวบาทีมงานเนี่ยกับมาตอบแทนบุญคุณเนาะนะครัเปรียบเปยบ่ได้เลยพี่น้องเนาะหมู่โบเคยถิ่มเคยป้าเบี๋ยวถึงว่าสิบโบได้ออกอันไม่ทิพย์ แต่ว่าหล้างคลิปเป็นกับซอยมาพี่น้องเนาะเขาก็ไรถ้าเนั่งหลังกล้องกับหน้ากล้องอย่างเนาะได้กับหลังกล้องหน้ากล้องพี่น้องแต่ว่าแบบมีความจริงใจต่อกันนะพี่น้องดีเนาะดีพอมาถ่ยไปถิ่มเนาะถิ่มเฮาพี่น้องมีอยังกับชวนกันไปนะพี่น้องไปถ่ายคลิปเวลาเฮาบ่มีคลิปมีอยังกับ เป็นกต่ชวนไปทางบอรเตียงก็ได้เผนกับผมเคยถิ่มปลาเขาด่าเถื่อพี่น้องเนาะแต่ขบกันแม่พี่น้องยอมทราบว่าเป็นใกล้พอดีสุดๆพี่น้องเลยดีหลายดีหลา์โดยโดยอาวะที่แม่ท่านเหล็กก็ซัพพอร์ตกันมากเลยตลอดเนาะโดยพี่น้องขบกันแม่เนี่ยกะทางทีมงานเนี่ยกะต่างคนต่างอาศัยกันพี่น้องเลยคือทางทีมงานเทากับอาศัยอาจารย์ดืวยกันเนาะ แล้วก็บบ่เคยเรื่องหุญคุณที่มีเล่นนี่กับในแรงงานหมูงานครูเนี่ยแหละเวลาไปหันไปนี่เป็นส่วนต้ายทายโดยเมื่อวานนี่เพื่อนตุ้มตาไหลบ่เมื่อวานเนี่ยบ่เตียงแล้วตีบ่บ่บ่เตียงบ่ได้ตีเพราะมัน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 ออกเพิ่มมันเพิ่มแต่ว่ามันแต่บ่บ่ถือนะมัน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 เกิด เกินคำเท่าที่เออมัเกินคำบรรยายแบบว่าหมูหิ้เข้าฮะเนาะหมูหิ้เข้ามาแบบอ่าเชกเชื่ออย่างไรบ้างวิธีแบบต่อจะได้ดีบ่ือยาวคือแบบเขาเบิ่งกันเท่ากับหูแล้วเนาะเลยฮะกลับบ่เป็นยังเนาะพี่น้องเลยซอยเรือกันไปถ้าว่าทีมงานบ่ซสอยนี่อาจารย์ก็ยังบ่ได้พอเลยเนาะนี่ตอนนั้นราคาเท่าไหร่น่จ้ะ ขาดอยู่สามหมื่นคือว่าเล็กๆคนกระดีนะพคนกระดีได้เบาเงาเล็กๆเบเตียงว่ารถคันนี้เนี่ยมันเจ็ดแสนแล้วหกหมื่นเก้าพันบาทเราอ่ะคนจะลดลงหายไลยต่อขึ้นได้เรากับโบได้อย่างเนาะต่อขึ้นเราเอามาดีวิวเรากับโได้อย่างนี้บได้ับได้บได้หเปอร์เซ็นนะเรากัอยไราบได้ได้พี่น้องซอยโมคูพี่น้องเลยเพราะว่า ทางทีมงานเราเนี่ก็อยากให้อาจารย์ไล่อยู่แล้วกับเป็นคนแรกเนาะคนเมืองคนบ้านนเมืองคุณน้องเลยเนี่ยเจ็ดยูทูบมียูทูบี่มกับประมาณสองปีที่ห่าอะไรี่น้องเลยเรื่องไกยกรรมไกยกรรมครอบครองคุณน้องเลยคือจ้างตัวบันเงากับคือการไล่มาแล้วแต่มันก็หายไปพี่น้องเราก็ต้องเริ่มเริ่มใหม่เริ่มใหม่เนาะ เก็บเด็กเก็บหน่อยเพื่ออาจารย์นี่แหละเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาเขาต้องได้เนาะกลับได้ที่เขายังมีลมหายใจเาะหว่างยาวเนาะเดียลูกเมียเนี่ยกับ่าต้อนรับอยู่แล้วเนาะนี่ผ่าต้อนรับอยู่เป็นกระโบว่าเพิ่งนอนรับหรือบอกอันนี้กับโบได้ทามกันเลยนะแต่ว่าโบได้ทามเมียเลยว่าจะคื่นจะนอนรับบออยู่ประมาณนี้นะคือแบบปล่อยผู้เดียวนี่ตั้งแต่เมื่อเริ่มรีวิวรถ หาคิดคิดเตลอถนะแก่เมื่อบ่าวเตรี้ยปฏิวิวอ่าก็เลยแบบเก็บมาใส่สมองงาวเลยคิดคิดมาตลอดเห็นได้เด้สิได้รถคันนี้ฮะนะโดยเลย,ยแบบทุเร<ด>ียนมันแบบกึบตตตต่งเนาะแบบว่าใจเฮามันมันอยากไล่เหยอได้พี่น้องเลยไดไปยืมไปไปยืมไพ่ไน,นะโทนมากกับหลายปีอยู่แต่ ôc bơm boton, boton này, boton rồi, sút sút rồi. hấp bẹn là bao này? à, hôm qua có bẻ tiếc, nó cả đay, kho cáu cáu. à, kho má đay, đay lưng nữa. kho đay mà, thì cả, Những nhà, Những này, thì được, nhanh như cả nữa. trái họ vẫn bỏ cả, vấn đề rất nhiều rồi. rồi rồi. hấp để đợt như ban rồi rồi rồi, พี่ใจเลยบอน่าสิปอ่ทักท้ายหมูครูก่อนเดี๋ยวสิว่ามีเบียกน้ำอยู่ไหนอยู่เนาะใจละลายเลยเลยเดี๋ยวไปทักกอดเตียงกันก่อน่พีนอไเอยอนังกอซอล้อถ่าใช่ะคือบทมีเผยปากเผยเบาสบายดีเด้อ เงียบกิปอยู่เนาะมาทางหลังไปยิงจนกดิเียเอาไปแล้วบ่น่ะโอ้ไม่ค่อยนี่ก็คือันใจสิขาดคือองเจ้าแท้เอ้าคกันเหแมๆๆๆอยู่เนาะใจมันสิขาดเลยแล้วิแล้วอันนี้ก็รอเนาะรออันไปแล้วบ่ ส่งงานลูกชายของอาจารย์บ่เออยับเยื้ส่งเขือนหอส่งเขื้อนบ่รับระคืนเหล่าว่อ่าอ๋อทางเมียก็บ่ได้ถามเลยเลาวะจักรับหรือบ่รับเราก็บ่ฮู้เหาย้อบ่รับหลายกว่าตเียว่มีอะตีด้เออแล้วน่รับครับใจดิดเมื่อวานนีเจ้าเฮ็ดจังซ่เมื่อวานนี่นะอันนั่งอยู่นํากันนะเ็แนวขมเงินให้เราช่ยเราคือให้ะ จากเราแล้ก็คือาถามแล้วจะถามไม่ค่อยหยุดย่านเราเาอจริงกันนะผมมาถามเจ้าอิกเพราะก็บพนัเราประุกันเราถูกแล้วก็หาเนาะยักแมาเหยียบตีนเหยียบยังล้วว้อย่างเช่น่ามองชตาล้่ะไระเตรียมอไอย่างไรอย่ามองนอกกระเป๋าอะไรก็มีดย่านี้มันเออมันแบบไรนั้นโบพอดีไปสิเรื่องเป็นไปเป็นมาว่าน่ะคือ คือคอยนัดกันกับเราว่าสิไปน้ากันนี่แล้วโดยเพราะว่าปกติจะไปน้ากันอะไรแบบนี้นนะแหละเพราะว่าเรากะอ่าลิงอยู่นะเงินยังเหลือโบราณเดีเอารถคันนี้ออกมาเลยคอยกอะเ,กเพรว่ามาให้เราเบิ้งบางทีมีเวลากรพอให้เราเฮียนขับรงเบิง้ง<ม>นะคงคิดนะแล้ว<ม>ก็นั่งถ่ายพวกทำซา,าแล้วก็ไปก็นั่งแล้วก็นั่งเบิง้งคลิปคอยรีวิวรถนั่นแล้วอ่าไปคอยก็ไปถ่ายถ่ายคลิปว่าเราเฮิตยังก็นั่งนั่งเบิ้งคลิป จะได้รถคันนี้แล <Bye. S 1> <No i. S 2> ้วนะว่แต no okay. wow. so ่ว oh, uh. okay. okay. ่าเงิน huh. ม so ันก็ย so ังยัง so บ่พอบ่พออ่าแต่กทแทงทีมงานก็ค so ุยกันแล้วแหละคือเฮาคุยกันนั่นแหละว่าเอาผู้ใดผู้เล็กผู้น้อยแล้วแต่ผู้ใดอยําได้ก็ได้สิให้เนาะแล้วแต่้แม่นตามกําลังเฮาว่าซั่นะยวันนี้บ่เตียงก็เลยมือวานนี่แหละตอนนั้นน่ะอ่าเงินเงินเดือน YouTube บ่เตียงยังบ่ออกและช่องใหญ่หาก็ออกแต่ช่องช่อง ทางเตียงทองบานนบ่เตียงคิดไว้ว่าสิซอยแล้วจัก20,000อ่าก็เลยน่ะออกช่องนึง้ค่อยเอาก็เลยเอามอบหละ1,000มือวานนี่ว่าอันยังอีก1,000แลให้เงินเดือน YouTube ไปช่องใหญ่เอาแล้วมอบให้เลยโอ้ปออกแล้วมื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมอบให้มื้อนี้ก็สิมอบอีกให้อีกเนาะเนาะบัดนี้มอบแล้วแล้วก็ักวไแล้วกเอรถหมู่เพคือตก tiệc bất ngờ à? chắc có chắc có ông nhát người thôi. ông khỏe soi cháu và đều mừng chim ngan mua khu vực à cái chi soi tươi mi giọt và đấy và thôi xí lẽ cái này. em muốn tham lại được đấy giọt và hôm anh nhìn này. đi cả. anh là bạn này. ta lên ta nhàng quay như thế, tối này. bay như thế

นั่งกดปวดอยู่เนาะกปวดปวดเนี่ยมุจิกองไม่เชื่อเนาะมุงเวนเอขาบหัวขาดไปขาดมาอยู่นะี่นเลยโตชื่อเตยุกูไม่มีคุ้มกบเลยขาดไปขามาชื่อเสิเจ้าก็นนาสิมานั่งพี่มาได้ใส่บาทเลยมาได้เสโปน่บคุยกับทีมงานอยู่อุ้ออ ด้อยแมนแมนแมนเนาะเป็นอะไรบ้าเนี่ยให้เนขึ้นจูบบอยังหากกระติหากติลงหากกระลงพอกรอนเลม่ไดสิเลือดซะเนาเจ้ากระไรเป็นเลสโซแกนเจ้านะฮะโซแกนกนกกินแล้วตาตีต้องที่นี่อย่างเดียว เบอร์ี่บ่ต้องเบอร์ี่อย่างเดียวไม่บริจายจังบาทชาอเพื่อนเนี้เอาเนาะมเน่เลยพวกขาวไรเบอร์รี่เด้อมาเด้อออโยชนไเดจอีนั่นแะเนาะพอเพื่อนชิทำมามานั่งน้ำกันนีะขกระีจี้แบบซี่บบเดียวอ้วพี่ลุงมามาลุงมาอันนี้เสียให้ขอยจี้แล้วก็จี้มาหนิแมน ที่เป็นรยเป็นลุมไม่เห็นอะไเนาะบอคอยตุยพอคอยปียกนั่งได้ไหมตุยเ็้ยเห็นอวเห็นรอยู่วาะนเราบเนนอ่านียัได้ไอ้ตุยพอดีตุยตุยอ้่บนอ่แนนำ่เห็นอวเนาะอปิต้อยู่ะอันนี้เราถ่ายทรงรถโดยว่าลูกชายของอาจารย์เนาะพ้อมๆกันพนองเ เอ,อ, Rabbi, อ, ai, อ้งตรงใช่ก็จ่ายที่เจ้ามอกเงินมอกค้ามเบิด์ตุกนั่นแหละตรงแล้วเนาะเมือพอได้คลิปที่บ่อพอได้เอ้าแต่เราแต่เราต้นก็ว่าตั้งใจว่าชิมหมวกเนาะไม่ตั้งแต่มืออันมาปลอดภัยหรือว่าออกกำลัเพื่อนอันบูบุญสารวัตรไม่แล้วว่าไม่ไหนว่าออกกับตกลงปร่งใจแล้วว่าท่านอาจารย์ชืิลด์สิพากันต่อยติดต่อยกันรวมรวมพอเอาพูดคุยกันไว้แล้วเนาะ ก็งอยวแล้วแม่แล้วทำใจผู้พวกแต่ละคนแบบได้ว่าแบบเป่งแบบไผ่ัะไรโดยแล้วะเ่แต่มันตึงกำลังเจ้าของกำลังเจ้าของโอ้ปาจิกะเจ้าของตะบนีได้เนาะข้าบุษข้าบุ่ยพอจะว่าพอจะว่าขอจะว่ามีส่วนร่วมช่วยกันเนาะโดยโดยมันจะออกมาจากใจว่าไงสร้างมาจากใจไม่ใช่ว่าหักเหงกันอะไรเพราะว่ามันมันมันน่ะนะ ในน้ำใจมูอปูมูอพวกมันบริวารกันที่เงินทองเนาะแบริวารกันที่ใจไอาได้ลยพะย่ะพอดึงคอยย้งมันยางหน่อยเท่ากับให้หัว่ายามเวลามูอพวกตกต่ำเท่ากันยังเท่ากันยังมีความช่วยเหลือกันเนาะความตื่นรุดจะช่วยถึงเทาโบมี่เทาชอยหน่อยแต่ขึ้นน้ำใจของเทามันจะมันจะซุดจำนัแนเทากำลังเทาจำแนงหาเดียวจะของรถได้หรือ่ไม่หรือจะของรถพูดนล้อยี่รถพูดเหรอ มบุญลอแล้วโย่มบุญสั่นตูเลยหอออกเลยก็ดบ้าชัมเนาะเลยรัไปเล้อแล้อยออปเรมาอยู่ได้จ้านายังแปมเล่าอยู่เลยฮะี้ผ้าคอยิ้มต่งฟังี้นี่เนะเป็นเลเล่เหรอกว่ยไปของน้ำกว่จะแลนหลอไหวกูอะ่ามันจะใครคยข้าไปเพื่อนๆยปีกิปีกได้ดิบินไปแล้เนาะสวัดใดก่น้บหเลยเอ้า <c ười> ่น้องไงเดียวพี่เต้ มอยาสี่ซอยแล้วอยู่เนาะมนจิตมันใจ่ยไม่ช่ดเนยังไปที่ท่าน้ช่วยบ่ามหามูคูาหมูคูจับป้องจับยังให้แล้วเนาะมูยืนทุ่布ยู่นี่บุกรืโพดเนาะจิมาหากัลุงจิตะทให้ได้เนาะไอ้ลุงดูปรตียงประตูเรื่องเอาไก็ได้เนาะ มันมันลุกไปเนาะมันลุกเนาะจับกล้องไห้กาแฟกระป๋องนึงด้วยกินน้ำหนึ่งนะอายุไล้สิเนาะอตั้งไม่หรอกสัพเอยตั้งไว้ตั้งไว้คยเดี๋ยวเอาอามือพวกออกรถออกลแางอาจารย์จบลุงปสิบคนบางเงามีบางเพศไมมมือไหนหอยบ่ถ้าเจก็จะ อีกนเดือนสองเดือนนี่แหละถ้าใจแลนะใจถามใจหข่วยนะแต่มันกับเป็นว่าไม่ได้เดือนสองเดือนมือสองมือเนี่ยไงกูว่าใจเจ้าสองชั่วโมงตอนนี้เลยไหมตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้หรือว่าเดือนจะเรียนใจก็ตอนนี้เลยกะอยากไล่ยูรูงเลยแต่มันกะคือคือผู้แอ่ะเนาะสถานการณ์าอ่หาชีวิตนี่วิทย์ซีนมาเน่ากันได้วิทย์นี่วิทย์ซีน กาหาสิพเรื่องเล่าบิดเราไยากเรื่องลาจรรถแะอันน้นเเเไม่ได้ดอยังวกดโนะครันาเราเราห้่ยอดีงรห้ได้ใช่ไหมหยหมดเลยคับอาจารย์เลยนะอันอันหาอันนั้นดีใจป้ะหาเสียใจหเสียใจอ่าี่หดีเด้แต่จังไรเนาะหีดีบ่ เอาแต่นอดเดียวอ่ะให้ประบูนว่างพี่บัตรนี่้องพี่น้องเลยตัดใครจะกลัวมือคล่องแค่ไหนเล็บกราบแม่มันเด้อมากราบบ้นตัดภาพมาเนาะพี่น้องเลยอ่านั่งกับอาจารย์บาตนี้ ดึงดาวบหน้าบหน้าบหน้าดึงตะพื้นขอเราขึ้นเ้อเดี๋ยวไปเชียร์ด้บ้างใเียังก็่ชยรอันนี้กันเลยน้อเจ้ากับโอ้ยมิจติคอยบัดเลยโยยินท่าว่าพอหรอพอค่ไม่กีนนี่ม่กี้นี่ลาเลยลาเลยลม่กี้นี่แล้วพอหรอพ่แต่ว่าเคะตรงกระเป๋าใช่ล่นล่อกระเป๋าใช่เสี่ยวเงินใช้บปวดติมน้ำมันบน เอ้าน้ำมันเครื่องท่านนี้เปลี่ยนได้รถไปต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องเข่าจูนเข่ายังถูกลายอยู่แล้วจานเลยลายยากอันไหนยางอยู่เนาะเอ้ากันนั่นได้เสียบัดได้ซื้อรถไปบนดมูบัดให้ล่างให้ยางแล้วยังสิบพ่อได้ซื้อไก่ต้มตุ้งมูยังกินได้เสียบเนาะล่างแบบบ้าแบบไรนะ่ามันล่างแบบฉลองกันสิบ่ออ้าวรถใหม่มันก็ต้องมีแต่ว่าเนาะมึงก็ต้องแย่งหน่อยกันต้มไก่ให้กินตุ้งตัวชักได้แต่ว่า โดยโดเอาเอาเนาอย่าหลอกจ้ะเฮ้ยพี่รองเลยกะเนาะอยากมีส่วนร่วมน้ำมูนะกระบอลวงบอลลายเรืออาจารย์เรือเนาะกระสิผัดแพงกันบางยาวเลยมอบทานน้ำมันให้ล้านปลายเรื่องบางาไอ้นี่โดยลายอยู่ไดนกระเป็นเงินน้ำพักน้ำแรงของบางยาเอง อันนี้กันเนาะภ่ได้เป็นรักไทยเข่าเรนมากบ่ยักษ์จะเป็นรักคงไทยเข่าเข่าเอ้ยกันสิบมไม่กินอะไรเลยนี่อยู่หน้านะเย็นวะเบิ้ดอะเราอ่ะอ่าอาจารย์เนาะโอ้ยลอยลอยลอยเนาะภูระบันเอาจัมนารยะเอาอาจารย์สองอาจารย์ดิอ๋อว่าเจ้าเดี๋ยวมาให้เขามานั่งน้ำก็จะพันผู้ระบายเบิ้อเอาจะมานั่งน้ำไหนพ่อได้คน พอรีวิวอรียวอะต้งเลยนี่บม่อมเลยวะเนาะพี่น้องไงมาหนัง้หน้าคขายได้อยู่บวกใครกินได้อยู่บวกเพาไล่อยู่ไลไมักินอยู่อนะเอาเขาได้ก้าวาชร์น้ายินดีน้ำเลอาจานเนาะโอ้ยเนาะเก็บเพราะว่าเลากับอาบดู โอ้ยมินกินกินแห้งแซบ่หอมยวหอมยวพี่น้องมินก็ว่าหอมได้ตอนนี้โอ้ยจาเว้าขนาดนี้ต้องม่นแครับหอมหอมสชาตหอมมาอยู่โยโยอาจารย์ผู้นึงเนาะที่ว่าบ่ยาวก็เพิ่งพาใส่มาโดยตลอดบ่ยาวกับอ่าบ่ลืมบุญคุณเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยเอ้าะมีแต่นั้นๆ เพราะว่าเพิ่นกะสิได้ะเภาเอารถเอาลรางเมื่อเนาะลูกเมียเพิ่นกะถ่ายอยู่ไห้เลยใบสองขวอใบสองตึงนี่เลยโดยโดยเนาะใส่เนาะโดยแบบยาวเลยไลยโดยโดยเนาะปพี่น้องเยไปเนาะเรากะสิได้เอารถเอาลรางเกาเมื่อนี่พี่น้องไปยบบนี้เพราะว่ากะชิด้เวลาเลยเนาะกะยินดีนล้อาจารย์เพิ่นพี่น้องเลยซอยกันคนเล็กคนหน่อยทีมงานเ่าก็ซอยกันเบิดผู้สูตทุกคนนั่นแหละพี่น้อง ครับเดี๋ยวแต่บ่ยาวกับทางบ่ตูนเพิ่นเนาะบ่ได้บ่ยาวกะพะยามอยู่พี่น้องเอ้ยก็อยากไล่อยู่เนาะพะยามเก็บเด็กเก็บน้อยอีละพี่น้องเอ้ยเอาสําหรับคลิปนี้กอ่ายินดีนําทางอาจารย์เนาะว่าบ่พี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณทางอาจารย์เพิ่นแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดูสูคนพี่น้องเอ้ยที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าเนาะที่เข้ามา ถับทรงคิดบ่เงาคื่เกา่าขอให้พ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีไม่ให้ย,ยู่เย็ยนเป็นสุกสุขกายสุกใจตลอดซีและตลอดไปเลยเนาะทำเอาพิพาทประการใดก็กล้าขอโทษขออภัยทางพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะขอขอบุญขอบคุณคนในลายสำหรับคลิปนี้พอขอขอ่อกันในคลิปน้ะคลิปนี้สบายดีเ้ย